แต่พระพุทธเจ้าเป็นครูที่เหนือครู หรือจะเรียกว่าเป็นครูเอกของไตรโลกธาตุก็ถูก ครูผู้นี้ เป็นครูที่เหนือครู หากแม้นอาศัยครูคนแรกคือพ่อกับแม่ก็ตาม แต่พระองค์ก็เป็นครูที่เหนือครู เหนือครูแบบไหน เหนือครูสามารถที่จะสั่งสอนพ่อแม่ให้รู้จักสิ่งที่ถูกต้องดีงาม คือสอนครู คนแรกคือพ่อกับแม่ ให้รู้จักบุญบาป สิ่งไหนควรและไม่ควร ให้รู้จัก สถานะที่เลิศที่สุด คือเมืองพระนิพพาน ครูผู้แรกพ่อแม่ไม่รู้เรื่องเลย บุญบาป รู้ก็รู้แบบลมๆแรงๆตามปฏิปทาแห่งศาสดาอื่น แต่พระพุทธเจ้าเป็นครูเอกของไตรโลกธาตุจริง เมื่อเวลาพระองค์สามารถเป็นครูของตัวเองได้แล้วค้นพบเปิดประตูเมืองพระนิพพานได้แล้ว ค้นพบพระสัทธรรม สถานที่ที่ไม่แก่ไม่เก็บไม่ตายได้แล้วจึงมาสอนพ่อกับแม่ ครู อันดับหนึ่ง ครูของวัฏฏะคือพ่อกับแม่ สอนให้พ่อกับแม่รู้จักบุญรู้จักบาปที่แท้ รู้จักการอยู่ แบบปกติ ที่แท้แล้วการไปแบบปกติที่แท้ สอนถึงที่สุด แห่งการไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดคือเมืองพระนิพพาน จึงเรียกว่าเป็นครูที่เหนือครู ครูผู้ที่หนึ่งครูผู้ที่สองครูผู้ที่สาม จึงเปรียบไม่ได้เลยกับครูเอกของไตรโลกธาตุคือพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสามารถสอนครู อันดับหนึ่งคือพ่อกับแม่ได้ พ่อกับแม่ต้องกราบ พระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้า พ่อกับแม่ ก็จะไม่รู้จัก สถานที่ที่มีความสุขตลอดอนันตกาล ตอนนี้ พ่อกับแม่ ครูผู้แรกนี่ ต้องกราบ ครูผู้ที่เหนือครูคือพระพุทธเจ้า มีความรู้สึกซาบซึ้งว่า ครูนี้เหนือ ไตรโลกธาตุจริง ครูนี้มีความเมตตาเหนือทุกสิ่งทุกอย่างในไตรโลกธาตุจริง ครูนี้มีความเมตตาสูงยิ่งประมาณไม่ได้จริง จึงสามารถโปรดพ่อกับแม่ได้ งั้นครูผู้นี้จึงเป็นครูที่เหนือครูคือพระพุทธเจ้า ที่พ่อพูดถึงครูทั้งสาม และครูผู้ที่เหนือครูทั้งสามเพราะถือว่าวันนี้เป็นวันครู แห่งสมมุติโลกทางโลกเรียกว่าวันครูแห่งประเทศไทย คณะครู